ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็มาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวัน วันที่สิบเก้าเนาะสิบเก้าตุลาคมหกแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะสิบแปดตุลาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนาะ ก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ในรอบนี้ก็ อาจจะได้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ล่างนี่สี่เนาะสี่มาที่หลักหน่วยนะครับ บนก็มา หลักร้อยเนาะสำหรับสี่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่มาเนาะก็คือสองนะครับสองมาที่ หลักสิบบนนะครับซึ่งก็ ใกล้เคียงสุดเนาะลุงตั่นวาง สองห้าไว้นะปรากฏว่า มาสองหกเนาะ มาบนสองหกนะครับสำหรับ สี่สองเนาะก็ไปอยู่ในหลักร้อยกับหลักสิบเนาะ ถ้าขยับมานิดนึงก็คงจะเข้ากับ ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะหลายท่านคง โชคดีกันเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเก้าตุลาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกแปด นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรนะครับก็ ยังเป็นรูปแบบเดิมนะครับ รูปแบบที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะสำหรับการใช้ ตารางวางตัวเลขนะครับส่วน หลักการนะครับหลักการในการหาผลลัพธ์หรือว่า ตำแหน่งตัว บวกเนาะที่จะเอามาใช้เนาะก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังใช้ หลักการเดิมตำแหน่งเดิมนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้จากการ วิเคราะห์นะครับ ก็ ถือว่ายังเดินตามปกตินะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ วันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาเนาะผลของ ฮานอย VIP นะก็คือบนเนาะ สามตัวบนจะเป็น สี่ สอง หกนะครับแล้วก็ สองตัวล่างก็จะเป็นศูนย์ สี่นะครับ ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ อ่า ล่างเนาะล่างนี่สี่นะครับ สี่มาที่หลัก หลักหน่วยเนาะแล้วก็มาหลัก หลักร้อยนะครับบนนะครับส่วน บนเนาะบนนี่สองมานะครับ สองมาที่หลักสิบนะครับ ชุดสองตัวเนี่ยลุงตันวาง สองห้าไว้เนาะ วางสองห้า สองสี่สองสี่เนาะก็ปรากฏว่า สี่สองเนี่ยมาหลัก ร้อยกับหลักสิบเนาะ ก็อยู่คนละตำแหน่งไปก็ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับชุดสองตัวแต่ว่าสายวิ่งสายรูดเนาะก็ยังโชคดีเนาะอาจจะได้ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเก้าตุลาคมหกแปดเนาะหลังจากที่ลุงตันได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้นะครับลุงตันให้ ให้สามนะครับ ให้สามเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่า แถวข้างบนนะครับวิเคราะห์ได้ แปดเนาะ อ่า แถวที่สอง แถวที่สองข้างล่างนะครับได้สี่เนาะ อ่าต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แปดเนาะแปดแล้วก็เก้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เจ็ดเนาะ ต่อมาสี่ สี่แล้วก็ห้าเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ สิบเก้าตุลาคมนะครับก็จะมีสาม มีสามมีสี่แล้วก็แปดเนาะ อ่า ต่อไปก็เป็นชุด สองตัวเนาะ อ่าชุดสองตัวนะครับลุงตันก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี อ่า สามเจ็ดเนาะ สามเจ็ดสามแปด สามเก้านะครับ ต่อมาสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า อีกแถวหนึ่งก็คือห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะครับอันนี้ก็เป็นชุด สองตัวเนาะแล้วก็กลุ่มเลขเด่นเนาะที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ในตารางเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์ ให้ ผลลัพธ์เนาะหรือว่าการนำเสนอเนี่ยก็ถือว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเนาะไม่ว่าจะเป็น รูปแบบนะครับรูปแบบหรือหลักการนะครับในการ หาผลบวกเนาะก็ยังใช้ตำแหน่งเดิมเนาะตำแหน่งเดิมตัวบวกเดิมนะครับที่ เคยใช้เหมือนหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ในแต่ละงวดก็ถือว่า เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ มากกว่า ยี่สิบ งวดแล้วเนาะติดต่อกันก็ถือว่าสูตรยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้เนาะก็เลยยังไม่มีการ เปลี่ยนแปลงเนาะเกี่ยวกับหลักการใดๆนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ